งั้นอารมณ์กรรมฐานนะเหมือนเหยื่อตกปลา จิตรู้นะคือตัวปลา งั้นเราไม่ได้เอาพุทโธเราไม่ได้เอาลมหายใจหรอก ไม่ได้เอายืนเดินนั่งนอนไม่ได้เอาท้องพองยุบไม่ได้เอาขยับมือสิบสี่จังหวะอะไรมาแล้ว ไอ้นั่นเหยื่อตกปลา เหมือนไส้เดือนเท่านั้นเองที่เอาไปเกี่ยวเบ็ดตกปลา ตัวปลาคือตัวจิต ตัวจิตรู้นี่นะ งั้นทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งนะคล้ายๆมีเบ็ดตกปลามีเหยื่อตกปลาแล้วทำกรรมฐานนี้เป็นเหยื่อตกปลา จิตเรามาอยู่ที่อารมณ์กรรมฐานนี้รู้ทัน ปลาว่ายมาอยู่จะมากินเหยื่อแล้ว ปลาว่ายว่ายติ๊ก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 มา รู้ทัน มันไม่ยอมกินมันหนีไปแล้วรู้ทัน หรือมันฮุบเพื่อไปแล้วรู้ทัน ตรงมันฮุบเนี่ยคือจิตมันจับอารมณ์เข้าไปแล้ว รู้ทันมันไปเพ่ง หายใจเข้าพุทออกโธแล้วมาไปเพ่งลมหายใจ มันไปติดเบ็ดแล้ว ดีไหมปลาติดเบ็ด ถ้าเราเราเป็นปลามันก็ไม่ดีหรอกนะ ถ้าเป็นคนตกปลาเราก็ดีสิ แต่เราจะเอาจิตเราเอาปลานะปลาเป็นตัวเอก ไม่ได้เอาเหยื่อ อารมณ์กรรมฐานนั่นคือเหยื่อตกปลา จิตคือปลา เรามีอารมณ์กรรมฐานเป็นตัวล่อเดี๋ยวจิตมันก็มาหาอารมณ์กรรมฐาน บางทีมันมาแล้วมันก็ฮุบเข้าไปนะนี่เสร็จแล้ว คือการติดเพ่ง ติดอยู่ในอารมณ์นั้นนะ บางทีมันมาแล้วมันมามองมองนะ แล้วมันก็ไม่เอาดูไปดูมาหนีไปที่อื่นแล้ว นี่คือจิตหลง หลงไปที่อื่นแล้วลืมอารมณ์กรรมฐานเคยไหมหายใจเข้าพุทออกตัวคิดเรื่องอื่นไปแล้ว คิดไปถึงเรื่องโน้นเรื่องนี้ไปแล้ว นี่ปลาหนีไปแล้ว ปลาก็ไม่ได้นะเสียเวลาตกปลา เนี่ยคอยรู้นะปลาคือจิตมันจะไปที่ไหน ถ้ารู้ทันมันนะ เราจะพัฒนาได้เราจะได้จิตผู้รู้ขึ้นมา ถ้ารู้ไม่ทันก็จะมีสองอันจิตผู้เพ่ง คือจิตผู้หลงไป งั้นไม่ให้ไปทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งนะแล้วคอยรู้ทันจิตตนเอง หลงแล้วรู้ไปเรื่อยๆพอเห็นบ่อยๆ จิตมันจำได้ว่าสภาวะหลงเป็นยังไง พอหลงปุ๊บ ความหลงจะดับทันทีเพราะสติจะเกิดทันที ทันทีที่สติเกิดเนี่ยจิตจะเป็นกุศลละ จิตหลงเป็นจิตอกุศล ทันทีที่สติเกิดจิตหลงก็จะดับทันที เมื่อเราจะได้สติขึ้นมา ถ้าเรามีสติอยู่เนืองๆเนี่ย กิเลสครอบงำใจเราไม่ได้ศีลเราจะดีขึ้นมา เรามีสติเนืองๆรู้เท่าทันจิตใจตัวเองนะจิตจะตั้งมั่นมากขึ้นมากขึ้นนะมันจะมีกำลังขึ้น อย่างบางคนหลวงพ่อบอกว่าช่วงนี้จิตมีกำลังแล้ว ที่จิตมันมีกำลังนะ ไม่ใช่จิตมันไปยกอะไรได้หรอก จิตมันมีกำลังคือมันรู้ตัวได้ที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 มันเป็นธรรมชาติ ไม่ได้จงใจที่จะรู้สึก แต่ก่อนที่มันจะรู้ได้เป็นธรรมชาติโดยไม่จงใจมันก็ต้องจงใจไว้ก่อนละหัด หัดเหมือนตกปลานี่แหละ ทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งนะจิตเคลื่อนมาที่อารมณ์นี้ก็รู้จิตหนีไปก็รู้ รู้เรื่อยๆไป ตรงที่เรารู้ทันจิตที่เคลื่อนไปเคลื่อนมานะเนี่ยจิตที่เคลื่อนมาตรงนี้ก็หลงนะหลงเพ่ง นี่หลงเผลอหลงเพลินนะ ตรงที่รู้ทันว่าจิตหลงเนี่ย สติ ศีลสมาธิปัญญาจะเกิด จะสะสมไปเรื่อยๆสุดท้ายวิมุตติก็เกิดมรรคผลก็เกิดขึ้น